ภัยจะต้องโดนเรียกบ่อยอีกเหตุการณ์ก็คือไปจับงู
ค่ะ
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกันนะเจ้าน้องตัวตะกี้อยากจะไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามี
นั่นน่ะสิ
โอ้
จับงูที่ไหนก็มีสุนัขที่นั่นจริงๆก็เลยจะพาไปดูเหตุการณ์การจับงูของพี่ๆกู้ภัยที่นี่กันหน่อยบอกเลยงูตัวนี้ไม่ธรรมดาจะเป็นงูอะไรไปดูค่ะ โอ้ยคุณตอนแรกอะสารภาพเลยเห็นมุมแค่นี้เล็กๆอะดิฉันยังคิดว่าล้อรถยางแตกอะ
อะ
โอ
จ้ ริงๆ
โอ
ใหญ่มาก
้
หลายๆคนสงสัยงูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ปกติต้องเป็นงูเหลือมใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้คืองูบองหลานะคุณผู้ชม
ยักษ์เลย
โอ้จงอางจงอาง
ใหญ่ มากเลยอะงูจงอางอะค่ะ
เออ
แล้วเป็นงูพิษนะคะ
ค่ะ
งูจงอางคือมีพิษละหนึ่งนิสัยคือดุร้ายอยู่แล้วแล้วลำตัวมันอะตัวเนี้ยนะ 3.5 ถึง 4.5 เมตรได้
ยาวมาก
3-4 เมตรอะ
เออ
ใหญ่มากยาวมากนะคะเขาบอกว่างูบองหลาเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณโดนฉกโดนกัดไปอ่ะคุณมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 75%
โอ้โฮ
อืม
มีพิษร้ายแรงมากนะคะแล้วก็ที่เรียกว่างูบองหลาเนี่ยก็คือเป็นทางภาษาใต้
จริงๆ
ค่ะ
ภาษากลางที่เราเรียกกันก็คืองูจงอาง
งูจงอาง
แล้วงูบองหลาจริงๆก็คือจะพบได้มากในพื้นที่ทางภาคใต้ด้วยนะคะ
ครับ
ตัวนี้ที่จับได้อยู่ที่จังหวัดตรัง
โอ้
ปัจจุบันนี้นะงูบองหลาเนี่ยก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 ด้วย
อืม
ถ้าคุณพบเจอนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาจับนะคะจะได้ไปแบบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอะไรก็ว่าไปในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนเพราะว่ามันตัวใหญ่มากแล้วมันเข้ามาในชุมชนอ่ะจริงๆเจ้าหน้าที่ที่เขามาจับอ่ะส่วนใหญ่เขาจะรีดพิษมันออกก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าเกิดว่ามันกลับมาหรืออะไรอ่ะมันไม่มีพิษแล้ว
เออ
มันก็จะป้องกันการเสียชีวิตถ้าเกิดว่ามันไปทำร้ายคนหรือสัตว์นึกออกมา
คือ ผมเคยได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญคืองูเนี่ยนะมันกว่าจะสร้างพิษของมันออกมาได้มันใช้เวลานะเพราะฉะนั้นก่อนมันจะฉกอะไรสักทีหนึ่งเนี่ยมันแทบจะไม่ใช้พิษของมันเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ใช้
จริงๆถ้ามันไม่รู้สึกว่าอันตรายจริงๆอะ
มันก็จะเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าคราวนี้ก็ต้องรีดพิษออกไป
อืม
นะคะแล้วก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติ
ค่ะ
ไปสะสมพิษใหม่ค่อยว่ากัน
ใช่
แต่ว่ายังไงก็ไม่อยากจะให้ใครต้องโดนงูกัดนะคะ
อืม
จริง
เห็นแบบนี้แล้วก็ขนลุกเหมือนกัน
ขนลุกอ่ะคือ
เนาะ
นะ
ตัวใหญ่จริงๆดิฉันคิดว่ายางรถยนต์อ่ะแบบแวบๆอ่ะ
โอ้ ลายชัดมาก
ใหญ่แล้วเกล็ดโอ้ยโห
ขนลุกขนลุก
ขนนี่ลุกถึงนี่
อุ๊ยถึงคอถึงหู
โอ้ นี่
อุ๊ยจี๊ดขึ้นสมอง